สวัสดี EP ที่ 3 กันนะครับ เช้านี้มาเติมพลังกันก่อนนะครับผม
เติมพลัง ก่อนเดินเท้าอีกแล้ว
สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้พวกเรากำลังจะพาไปที่นาโงยะนะครับผม เมืองแห่งนินจานั่นเอง เดี๋ยวจะพาขึ้นชินคันเซ็นนะครับ จากโอซาก้าไปนาโงยะนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ และเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าที่นั่นสวยงามหรือไม่ ไปเจอกันที่นาโงยะครับ
การเดินทางในวันนี้นะครับ พวกเราสองคนก็ใช้บัตร JR Pass เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นบัตรที่สะดวกสบายแล้วก็ไปได้ทั่วนะครับ
เรานั่งผิดสายค่ะ
หลงอีกแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราหลงอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนสายที่นี่
รถไฟนี่มีหลายสายมากๆนะครับ ต้องดูกันให้ดีนะครับเพื่อนๆ พวกเรานี่หลงกันเป็นเรื่องปกตินะครับ หลงกันทุกวันเลย ก็เราจะมาจองตั๋วนะครับ ชินคันเซ็นนะครับ ต้องมากดจองนะครับ อันนี้เรามีปัญหานิดนึงนะครับ กดจองที่ตู้ไม่ได้ก็เลยมาจองที่เคาน์เตอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ มี 2 แบบนะครับ พอได้บัตรมาเรียบร้อยนะครับ พวกเราก็รีบไปรอชานชาลาที่ชินคันเซ็นจะออกนะครับ
10:48ครับ รถไฟออกเหลือประมาณ 15 นาที
ชินคันเซ็นมาแล้วนะครับ เวลาตรงเป๊ะมากๆเลยรถไฟที่นี่ เสร็จแล้วพวกเราก็ขึ้นมาหาหมายเลขที่เราได้นะครับ แล้วก็นั่งรถไฟไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็หาขนมนะครับ กินรองท้องกันเพื่อถึงแล้วเราจะได้ลุยกันเลยนะครับ ก็1ชั่วโมงผ่านไปก็ถึงแล้วนะครับนะที่นาโกยะนะครับ ป้ายที่เห็นนี่ก็คือป้ายโฆษณาสถานที่เที่ยวต่างๆนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้เนาะเสร็จแล้วเราก็มาต่อรถไฟนะครับนะสาย JR นะครับ ซึ่งเป็นสายของรัฐบาลที่ร่วมกับ JR Pass นะครับ เพื่อจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เราวางแผนไว้ในวันนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับนะที่แรกนะครับ เราก็เดินเท้ากันต่อนะครับ สถานที่แรกที่พวกเราจะพาไปเที่ยวนะครับ นั่นก็คือศาลเจ้าอันซึตะนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าชินโตนะครับ ตั้งอยู่ในเขตอันซิตะนะครับ นครนางโกยะ ก็สวยสดงดงามนะครับ ให้บรรยากาศความขลังความเก่าแก่ร่มรื่นมากนะครับ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ระหว่างทางก็จะมีนะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้พวกเราชำระร่างกายล้างมือนะครับ ดื่มกินก็ได้นะครับ พวกเราก็ทำตามคนพื้นที่เนาะว่าเขาทำยังไงบ้างนะครับ นี่ก็ตักน้ำมาราดที่มือนะครับศาลเจ้าเก่าแก่แห่งนี้นะครับ มีพื้นที่กว้างมากนะครับ เป็นอันดับ 2 ของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวศาลเจ้าแห่งนี้นะครับมีพื้นที่ประมาณ 200,000 ตารางเมตรนะครับ กว้างมากๆเลยก็เตรียมร่างกายกันมาด้วยนะครับ จุดประสงค์ที่พวกเรามาที่นี่นะครับ ก็มาขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาสาธุ เสร็จแล้วเราก็จะมานั่งรถไฟกันต่อนะครับ เพื่อจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้สำหรับเมืองนางโงยะนะครับ
เราจะไปปราสาทนาโงยะนะคะ
พอลงรถไฟมาแล้วนะครับ พวกเราก็ต้องมาเดินเท้ากันต่อนะครับ เพื่อจะไปจุดมุ่งหมายที่อยากมาที่สุดในเมืองนี้นะครับ นั่นก็คือปราสาทนาโงยะนั่นเองนะครับ ระหว่างทางนะครับก็จะมีสวนสาธารณะที่น่านั่งชิลมากๆครับ พวกเราก็เลยแวะทานข้าวกันก่อน มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับที่ฝากท้องไว้กับข้าวกล่องนะครับ เพราะว่าต้องรีบทำเวลานะครับ พอถึงแล้วพวกเราก็ต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ที่นี่เก็บค่าเข้านะครับ แต่ก็ราคาไม่แพงมากนะครับ
ซื้อบัตรค่ะเข้าปราสาทนาโงย่าคนละ500 เยน
ไปต้องใช้ให้คุ้มแล้ว เราต้องเดินให้ทั่ว
ปราสาทนาโงยะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ กว่าจะเดินถึงตัวปราสาทเนี่ยก็เหนื่อยใช้ได้เลย แต่ระหว่างทางก็สวยสดงดงามนะครับทำให้เราเดินชมบรรยากาศรอบๆไปได้เรื่อยๆนะครับ และเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ ที่ใต้ฐานปราสาทนาโงยะนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทนาโงย่านะครับ เราอยู่ที่เมืองแห่งนินจานั่นเองนะครับ เป็นต้นกำเนิดของนินจานะครับ ใครที่มานาโงย่าก็ต้องมาที่นี่นะครับ คือแลนด์มาร์คนะครับ นั่นก็คือปราสาทนาโงย่านะครับ จะเสียเงินค่าเข้าคนละ 500 เยนนะครับผม แต่ว่าก็คุ้มอยู่นะครับ สวยมากๆ แล้วก็กว้างมากๆเลย ก็เผื่อเวลาด้วยแล้วกันนะครับนะ ใช้เวลาน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่กว่าจะเดินทั่วนะครับ ไปชมวิวกัน
ปราสาทนาโงยะนะครับถูกสร้างในรัชสมัยเอโดะนะครับ ปีคริสต์ศักราช 1603 ถึง 1868 นะครับ เมืองนาโงย่านะครับเป็นหนึ่งในเมืองปราสาทที่สำคัญที่สุดนะครับ และปราสาทนาโงย่าก็ยังเป็นที่พำนักของตระกูลโอรุโคโกกาวะนะครับ ระหว่างทางก็จะเห็นนินจานะครับ เดินไปเดินมาก็เท่ดีนะครับ เป็นแลนด์มาร์คดี เราก็มาเก็บวิดีโอรอบๆนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างของปราสาทนะครับ ก็สวยสดงดงามมากๆนะครับ แล้วก็จะมีจัดซุ้มดอกไม้อยู่รอบๆปราสาทเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรบ้าง แต่ว่าสวยมากๆเลย มาเจอนินจาอีกแล้วนะครับ เท่มากเลยทั้งนินจาชายแล้วก็หญิงนะครับ และก็จะมีแผนผังของปราสาทให้เราดูด้วยนะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง และตอนนี้พวกเราก็จะเข้าไปดูนะครับ ที่พักอาศัยของตระกูลชั้นสูง ราชวงศ์ชั้นสูงนะครับ ว่าหลายๆร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขามีความเป็นอยู่ยังไงนะครับ แล้วก็ห้องหับต่างๆของเขาเป็นยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับ มีทั้งความขลังนะครับ ได้กลิ่นไอที่ย้อนไปนะครับ จิตรกรรมต่างๆ ตามฝาผนังเนี่ยสวยมากๆเลย ผมไม่มั่นใจว่าเป็นทองแท้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันทองอร่ามมาก อาจจะเหมือนกับแผ่นปิดทองของบ้านเราเนี่ยครับนะ อาจจะประมาณนั้นหรือเปล่า ให้กลิ่นไอความขลังมากๆเลย แล้วก็ปนน่ากลัวนิดๆนะครับ แล้วก็ดูความเนี้ยบของการก่อสร้างนะครับ นี่ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วนะครับนะสวยมากๆเลยเขาอนุรักษ์ไว้ดีมากๆเลยนะครับ ด้านในก็จะมีพนักงานนะครับ คอยประจำอยู่ตามจุดนะครับ ผมว่าน่าจะเอาไว้เฝ้าระวังนะครับ นักท่องเที่ยวที่มือบอนนะครับ ชอบไปจับต้องของต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาห้ามจับเด็ดขาดนะครับ มองอย่างเดียวถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ แต่อย่าไปจับต้องนะครับ ก็เป็นของเก่าทั้งหมดเนาะ เสร็จจากปราสาทนาโงยะนะครับ พวกเราก็มาเดินเล่นชิลๆรับลมในช่วงเย็นกับบรรยากาศสวยงามของเมืองนาโงยะนะครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันด้วย ที่นี่ก็มีตลาดมากมายนะครับ แล้วก็มีถนนคนเดินแบบบ้านเราด้วยนะครับ เย็นนี้เราก็จะมาฝากท้องกันที่ตลาดเอโดรินะครับ
ก็ผ่านไป1วันนะครับ กับวันชิลๆที่นาโงย่านะครับผม สิ่งที่นักท่องเที่ยวไทยหรือทั่วโลกที่มาถึงนาโงย่าต้องมานั่นก็คือปราสาทนาโงย่านะครับนะเป็นแลนด์มาร์คต้องมาให้ได้นะครับรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็ ที่นี่ก็มีที่เที่ยวแบบ low life มากมายนะครับ อย่างนี้ที่เรามาก็เราจะมาหาอะไรกินกันที่ถนนคนเดินนะครับเอโดรินะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรกินเบาๆ แล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ต้องไปลุยต่ออีก แล้วก็ EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย